สวัสดีค่ะทุกคน ไปดูคนงอนหนึ่งอัตราค่ะ ตอนนี้สองโมงกว่าแล้วยังไม่ตื่น พอดีว่าเมื่อคืนเนี้ย พอดีว่าเมื่อคืน คุยกันเรื่องโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าปิดเทอมแล้วดูโทรศัพท์เยอะเกินไปแล้วไม่ค่อยกินข้าว แต่ตั้งงอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ งอนตั้งแต่ประมาณสามสี่ทุ่มตอนตอนเนี้ยยังไม่ออกจากห้องเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่งอนเป็นไง ทำอะไรลูก
ก็ตื่นแล้วไง
เป็นไงมั่งอ่ะอืมเป็นไง แม่ทำข้าวไว้ให้มาหาแม่สิ คนงอนหนึ่งอัตราโอ้ยตายแล้ว เอ้ยตูดน้อยๆของแม่ นี่ <laughs> เห็นชัดไหม คนงอนหนึ่งอัตรา งอนเรื่องอะไรลูก พูดให้แม่ฟังสิอ่ะ ไหนเล่าให้แม่ฟังเป็นไง งอนเรื่องอะไร แม่รู้ว่าลูกงอน เรื่องอะไร พูดมา เรื่องอะไรอ๋อ
อืม
อ่ะ เรื่องอะไร
อืม
งอนเรื่องอะไร
อืม
พูดมาสิ
อืม
งอนเรื่องอะไรแล้ว กินข้าวกินปลาแล้วก็ดูจะดูโทรศัพท์ก็ดูได้ ไปกินข้าวปะสายละ แม่ทำข้าวผัดไว้ให้ ข้าวผัดเซเว่น
เนี่ย
หอมที่ อืมหมาน้อยของแม่ ไปกินข้าวไปลูกปะ แล้ว โทรศัพท์ชาร์จแบตยัง
แม่รู้วันแม่บอกว่าจะยึดนะ
ไม่ยึดหรอกถ้าหนูกินข้าวอ่ะ กินข้าวก่อนไหมล่ะ ไปลุกไปไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน ไปล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วก็กินข้าวโอเคไหม
อือฮึ
แล้วหนูก็เข้ามาชาร์จที่ห้องแหละโอเคไหม รู้ไหมลูก
แม่ไปดูอะไรมา
เขียวเจ็บโดน พ่อ โดนอุ้ย เอาไปพับผ้า ดูค่ะ นั่นคือพื้นที่ส่วนตัวของคุณนาย มีตรงสติกเกอร์ติดเต็มไปเบิด ดูดิ ตุ๊กตา นี่คือยังไม่ถึงครึ่งนะคะ เพราะว่าแม่เอา แม่เอาไปบริจาคมั่งแล้ว ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีครบหมด แม่ไปบริจาคมั่งแล้ว แล้วก็เก็บใส่ถุงดำไว้อีกถุงใหญ่มากเลย นี่คือ นี่คือคัดแค่นี้นะคะ เพราะมันรกเต็มเตียงไปหมด อืมอืมอืม จะยึดไง ถ้ายึดเนี่ยหนูไม่กินข้าวแม่ก็ต้องยึดหนูอยู่แล้ว หนูต้องกินข้าวรู้ป่ะ รู้ไหมคะ
ตอนคืนม่วงหนูง่วงกินไม่ลง
อืม ไม่ได้ ยังไงก็ต้องกินแต่ก็คือกินแค่นั้นแหละ ไปไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วกินข้าว ไปไปลูกไป อืม <laughs> คนงอนหนึ่งอัตรา